เตียงคู่ที่นี่ใช้เฟอร์นิเจอร์จาก Major FurnitureMall พิปูนออนเซ็น วิวดีมีแหล่งมุมปาร์ตี้ อยากลองเป็นสับปะรดดูสักที เผื่อบางทีอาจจะดีอาจจะร้าย สวยงาม สวัสดีครับวันนี้มาถึงพิปูนออนเซ็นนะครับท่านที่อยู่พิปูนหรือชาวนครศรีธรรมราชหลายๆท่านรู้จักด้วยบรรยากาศธรรมชาตินะครับมีทั้งร้านกาแฟมีเรื่องของฟิตเนสสระว่ายน้ำและก็ห้องพักสีสวยสีลุ้งเจ็ดสีเลยนะครับอยากจะพาท่านมาดูกันว่าสินค้าวันนี้มาเป็นอะไรนะครับจุดเด่นของที่นี่บอกเลยว่าต่างกับที่อื่นด้วยคำว่าออนเซ็นออนเซ็นผมนึกถึงไข่ไข่ที่ต้มไม่สุกอะอย่างนั้นเลยแต่ถ้านั่งนานๆที่นี่ไข่สุกแน่เราจะพาไปดูกันมีความพิเศษคำว่าออนเซ็นที่นี่ที่เดียวของเมืองคอน เราดูกัน วันนี้เราพาชุดห้องนอนมาให้ท่าน ชมกันสี่ห้องด้วยกันนะครับสี่ห้องแต่ว่าจะเป็นสินค้าชุดเหมือนกันหมดเลยชุดมาเวลนะครับเหมาะสำหรับท่านลูกค้าที่จัดรีสอร์ทนะครับหรือว่าห้องพักที่ แบบง่ายๆเลยทั้งโต๊ะแป้งตู้เสื้อผ้าเตียงนะครับมาพร้อมกับที่นอน และก็ชุดห้องนอน วี ไอ พี เป็นชุดไม้จริงที่สวยงามมากจาก Major FurnitureMall ระหว่างที่รอค่อนข้างจะใช้เวลากันนิดนึงผมไม่ให้เสียเวลาระหว่างที่รอเนี้ยเราพาไปดูห้องพิเศษความพิเศษของพิปูนออนเซ็นขอย้ำเหลือเกินอยากให้รู้นะครับ นี่ ผมอยากนำเสนอตรงนี้นะครับอ่างอาบน้ำที่มีความพิเศษอยู่ตรงนี้น้ำเย็นกับน้ำร้อนธรรมชาติที่นี่ไม่ได้ต้มนะแต่อย่ามาบ่ายสองนะครับอาบน้ำตรงนี้ถือว่าร้อนทีเดียว อาบตอนบ่ายสอง สุขแน่ๆนะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยากพักผ่อนอยากดูแลสุขภาพแวะเวียนเข้ามาพักผ่อนกันกับพิปูนออนเซ็น เสร็จแล้วสำหรับการประกอบติดตั้งเมื่อวานผมใช้คำว่าเมื่อวานเลยเนื่องจากว่าใช้เวลาค่อนข้างจะพอสมควรและก็วันนี้เสร็จสิ้นแล้วสีสดใสทุกห้องเลยให้ดูบรรยากาศแบบเต็มๆกับพิปูนออนเซ็นขอบอกว่าสวยจริงๆอ่ะเชิญครับ เป็นชุดห้องนอนมาเวลนะแต่ว่าลูกค้า ขอแยกตู้เสื้อผ้านะครับอันนี้จะเป็น เตียงนอนหกฟุต ทีมงานทางรีสอร์ทจัดไว้เตรียมพร้อมให้สำหรับท่านลูกค้าที่จะเข้ามาพักนะฮะมาพร้อมกับ sideboard ตัวนี้จะเป็น sideboard ที่ซื้อแยกสำหรับท่านลูกค้าที่เข้ามาพักและก็ในส่วนของโต๊ะแป้งชุดห้องนอนมาเวลเป็นสีสวยงามมากทีเดียวนะฮะสำหรับท่านลูกค้าที่มาเป็นคู่แนะนำห้องนี้เลย ว้าวชุดห้องนอนห้องนี้เป็นชุดไม้จริงอยากจะให้ท่านลูกค้าได้ดูกันอขอเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ ชิ้นแรกแล้วกันเป็นเตียงห้าฟุต หัวเบาะจะมาเป็นคู่กันกับเตียง สามจุดห้า ฟุตนะฮะในส่วนของเตียง สามจุดห้า ฟุตนอนนุ่มสบายนะครับสวยงามชิ้นถัดไปก็จะเป็น sideboard ขนาดเล็กนะครับราคาพิเศษจริงๆกับ Major Furniture Mall นะฮะสอบถามกันได้ชิ้นถัดมาเป็นโต๊ะแป้งไม้จริงจัดเซตให้คู่กันได้กับ โต๊ะแป้งโต๊ะนี้นะฮะเตียงคู่ที่นี่ใช้เฟอร์นิเจอร์จาก Major Furniture Mall พิปูนออนเซ็น สระว่ายน้ำสวยวิวดีมีแหล่งมุมปาร์ตี้น่าพามาจริงๆพาเก๊ก เฮ้ยถ่ายอย่าพูดสิ สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ต้องการพักผ่อนในวันหยุดไม่ว่าจะเป็นวันหยุดยาววันหยุดสั้นอยากพักผ่อนในธรรมชาติผมแนะนำเลยที่นี่อำเภอพิปูนนะฮะใกล้ ๆ เขื่อนกระทูนกับที่พักที่นี่พิปูนออนเซ็นจะมาเป็นครอบครัวหรือจะมาเป็นเดี่ยว ๆ นะครับผ่านมาพิปูนอย่าลืมครับมาพิปูนออนเซ็นความสะดวกสบายท่านสัมผัสได้ หลาย ๆ ท่านอยากได้สินค้าราคาประหยัดอย่าลืมครับ Major Furniture Mall บอกย้ำเสมอว่าถ้าลูกค้าที่ซื้อไปอยากให้เรารีวิวซื้อสินค้าจาก Major Furniture Mall เรายินดีจะไปรีวิวถึงที่ของท่านไม่ว่าจะเป็นบ้านรีสอร์ทร้านอาหาร เรายินดีทำให้กับท่าน อย่าลืมช่องทางไม่ว่าจะเป็นหน้าเพจของ Major Furniture Mall Instagram แล้วก็ช่อง YouTube นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนางานและการรีวิวงานต่อๆไปนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.